โอเคครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับเว็บ ambthai นะครับผมวันนี้เรามากับทุนที่ 3,700 นะครับผมเราจะหมุน free spin ไปเลยนะครับกับ bet ที่ 30 นะครับผมทุกคน หมุนไปเรื่อยๆเลยนะครับผม ดูเพื่อความสนุกความบันเทิงนะครับผม ยาวๆไปครับผม จังหวะนี้มาดิ 3,300 นะครับผม โอ้ยังไงครับผม โอ้โหยังไม่มาเฮ้ยเอาว่ะ เอ้ย500มาว่ะมาว่ะ จังหวะนี้ต้องต่อไปครับผมยาวๆไปมาแล้วทุกคน มาดิ เอ้ย ไอ้ทุกคนโอ้โหมาว่ะ มาว่ะเอาเรื่องโอ้โห เอาซะกระตุกเลยทุกคน โอ้โห นี่2,700ทุกคน2,730โอ้โห มาเฉย โอ้โหเอาสักกระตุกเลยทุกคน โอเคทุกคนเราขอพอเพียงเท่านี้กันแล้วกันนะทุกคนวันนี้ เราได้ 2,000 กว่านะทุกคน เราได้ กำไรมาที่ 2,000 กว่านะทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผม